สวัสดีครับพบกับรายการ Software Park Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ Software Park Channel นะครับก็ภูมิใจนำเสนอ Software ดีๆ Software ของคนไทย Software ที่ ช่วยเหลืออุตสาหกรรมของคนไทยเนี่ยให้มีเพิ่มภาพของการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรตินะครับจากทางประธานบริษัท เวอร์ท่าซอฟท์ผู้ผลิต Software ทางด้าน Document Management นะครับซึ่งจะเข้ามาช่วยเหลือทางด้านการจัดการเอกสารและก็อื่นๆให้กับบริษัทต่างๆของคนไทยมากมายนะครับผมวันนี้ต้องขอสวัสดีคุณกลยุทธ์สุขประเสริฐครับ
สวัสดีครับ
ครับผม เห็นว่าธุรกิจ Document Management ตอนนี้เนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยเกิดขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยทำไมอยู่ๆทางคุณกลยุทธ์เนี่ยถึงได้มาจัดทำหรือว่าพัฒนา
ครับ
Software ทางด้าน Document Management ขึ้นมา แข่งกับกันในตลาดอีกครับช่วงนี้
อืม ครับเราเริ่มมาตั้งหลายปีแล้วนะครับเกือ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 บสี่ปีสามปีที่แล้วนะครับคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็น
ครับ
software house นะฮะแล้วเราก็ทำ Software ตามความต้องการของลูกค้า
ครับ
ทีนี้เราก็มีความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับระบบ workflow เพราะว่า
อืม
เรามองเห็นว่าในอนาคตเนี่ยระบบ workflow เนี่ยมันจะต้องมีความสำคัญแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรในการกระบวนการทางธุรกิจนะครับทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำแต่
ครับ
workflow อย่างเดียวเนี่ย แล้วการที่จะเอาไปพัฒนาต่อยอดเนี่ยเอาไปใช้เป็น business process management หรือเป็น document management เนี่ย ผู้ใช้จะต้องนำไปต่อยอดซึ่งมันจะมันมันจะลำบากเราก็เลยทำต่อยอดให้เสร็จสรรพเลยนะฮะก็คือทำออกมาเป็นลักษณะของระบบ
อืม
workflow ที่ใช้สำหรับ document management หรือว่าเป็น business process management ได้ด้วย
ฟังท่านผู้ชมฟังแบบนี้อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับโอ้โห workflow business management มันอะไรยังไงเหรอฮะ ก่อนหน้านั้นต้องถามย้อนหลังกลับไปนิดนึงฮะ
ครับ
ทางคุณกลยุทธ์เนี่ยก่อนหน้านั้นเป็นนักเขียน Software มาก่อนหรือเปล่าหรือไปทำอะไรอย่างอื่นมาก่อน
อืมจริงๆผมเป็น วิศวกรที่มาทำงานทางด้าน โรงงาน
ครับ
ทางด้านทางด้านสายการผลิตนะครับ
อืม
แล้วก็มีความสนใจร่วมกับเพื่อนนะครับที่เขาทำ Software อยู่แล้วก็ช่วงที่เราไปเรียนปริญญาโทด้วยกัน
ครับ ครับ
เราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยคือมันเป็นเทรนด์แล้วมันเป็นอะไรที่มันมีความจำเป็นมากๆในอนาคต
อืม
เหมือนเหมือนกับระบบระบบ อี อาร์ พี นะฮะซึ่งมันมันปฏิเสธไม่ได้ที่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของระบบอุตสาหกรรมการผลิตไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
เราก็เลยทำระบบนี้ขึ้นมาพัฒนาขึ้นมาจากเอ่อ
อืม
workflow ขึ้นมาก่อนแล้วก็
อืม
ต่อยอดเข้ามาเป็นระบบเอ่อ document management แล้วก็พยายามทำให้เป็น business process management
ครับโอ้โหนี่พลิกผันจากวิศวกรเลยนะฮะ
ครับ
แล้วทิ้งงานวิศวกรเลยป่ะ
อ๋อก็ทิ้งไปเลยครับ
ครับเห็นว่าตอนที่ทำงานวิศวกรเนี่ยหลักๆก็คือเราเข้าไปดูเรื่องของการ ทำให้บริษัทเนี่ยเข้าสู่ระบบมาตรฐานสากล
ครับ ก็ ตอนที่เป็นวิศวกรเนี่ยเจอบังเอิญผมผมโชคดีที่ได้ได้เรียนรู้ระบบการทำงานในในองค์กรนะครับแล้วก็ได้ไปเรียนต่อปริญญาโทด้วยองค์ความรู้ของเรารู้สึกว่ามันมันเป็นระเบียบเป็นระบบมากขึ้นเอาสิ่งที่เราประสบการณ์ที่ที่เราเคยเจอจริงเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้แล้วก็มองเห็นมันเป็นภาพชัดเจนขึ้น
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ในส่วนตอนที่เป็นวิศวกรเนี่ยผมได้มีโอกาสเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการร่วม implement ระบบ ไอ เอส โอ Standard
อ่า
นะฮะ กับหลายๆบริษัทคือผมผมก็ผ่านผ่านมาหลายบริษัทนะครับแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยมันมันเกิดขึ้นเยอะเวลาที่ผู้ใช้เนี่ย
ครับ
ต้อง implement งานเอกสารมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ครับ ครับคือไอ้ระบบ ไอ เอส โอ ทั้งหลายแหล่เนี่ย ไม่ใช่ว่ามาทำเรื่องของระบบผลิตเพื่อให้มีดูมาตรฐานเดียวแต่ว่างานทางด้านเอกสารก็จำเป็นจะต้องมีมาตรฐานของมันด้วย ถูกต้องไหมครับ
ครับคือเอกสารเนี่ยมันเป็นเหมือนแกนของระบบ ไอ เอส โอ คือระบบ ไอ เอส โอ จะมีเกิดขึ้นได้เนี่ยเอ่อมันจะต้องมีหลายๆองค์ประกอบร่วมกันแต่ว่าตัวแกนที่เป็นตัวเอ่ออ้างอิงหรือว่าตัวที่จะเป็นตัวกำหนดว่ากระบวนการควรจะต้องทำยังไง
ครับ อืม
เอ่อเป็นข้อกำหนดแล้วเป็นเหมือนกับไบเบิลเป็นอะไรในในองค์กรเนี่ยมันก็คืองานเอกสารซึ่งงานเอกสารเนี่ย
อืม ครับ
เขาจะเน้นความสำคัญมากๆถ้างานเอกสารไม่สมบูรณ์ไม่เรียบร้อยระบบ
อืม
ไอ เอส โอ จะเกิดเนี่ยมันลำบากมาก
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่อีกเป็นที่มาที่ไปในการที่จะรู้ว่าโอ้โหมันมีช่องทางอยู่ มันมีปัญหามันอยู่
ครับ ครับ
เราเลยพยายามที่จะทำระบบอันนี้ขึ้นมารองรับการแก้ไขปัญหาเรื่องของเอ่อการที่จะทำให้บริษัทเข้าสู่ระบบมาตรฐาน standard ต่างๆเหล่านี้
ครับ ครับ
ครับผมแล้วเป็นยังไงบ้างครับพอเจอปัญหาแล้วเราเราต้องใช้เวลานานขนาดไหนในการที่จะสร้าง Software ของเรามาเพื่อจะรองรับปัญหาตรงนี้ครับ
อืม จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเราได้ได้เอ่อ ได้ได้คุยกับเพื่อนตอนช่วงที่เราเรียนปริญญาโทเนี่ยเราก็ทำเป็นเปิด
ครับ
software house ขึ้นมา
ครับ
เราก็ เราทำ Software ตามความต้องการของลูกค้าทีนี้พอมาเจอบริษัทยักษ์ใหญ่เจ้าหนึ่งเขามีความสนใจที่อยากจะเอาระบบ workflow มา implement ใช้ในในโรงงานเขา
ครับ
แต่ว่า ระบบ workflow หรือระบบใหญ่ๆแบบนี้มันต้องใช้เวลา develop นานมากนะครับเขาให้ระยะเวลาเราสั้นมากเพียงแค่ประมาณสี่เดือน
อืม ครับ อืม
เราก็บอกเขาตรงๆบอกว่าเราไม่สามารถจะทำได้
เดี๋ยวครับผมผมผมก่อนย้อนไปแล้วทำไมเขาไม่ซื้อแบบพวกระบบที่เป็นแพ็กเกจหรืออะไรพวกนี้เข้ามาทำมันไม่ดูง่ายกว่ากันแล้วทำไมต้องมาหามาจ้างคนขึ้นมาทำอย่างนี้
คือจริงๆเมื่อเมื่อเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วครับคือว่าระบบแบบนี้เนี่ยในต่างประเทศมันมีแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็เขาก็พยายามจะควานหามาเพื่อเปรียบเทียบนะครับ
อืม
เราก็บอกเขาตรงๆบอกว่าสี่เดือนผมทำให้ไม่ได้
อืม
แล้วก็จริงๆเขาก็เขาก็มีของต่างประเทศมาเปรียบเทียบด้วยนะครับ
ครับครับ
เราก็บอกว่าเราเราขออนุญาตเอาของต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเอ่อมามามาเปรียบเทียบก็แล้วกัน
อืม ครับ
ก็มันเจอปัญหาอุปสรรคมากมายคือว่า requirement เขายิบย่อยนะครับแล้วก็
อืม
ความต้องการที่เฉพาะในแต่ละแผนกแต่ละส่วนย่อยเนี่ยทาง Software ต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ยินดีที่จะปรับเปลี่ยน
อ่า
Software แพ็กเกจมาตรฐานเขา
อันนี้เป็นเป็นปัญหาใหญ่ของคนที่ใช้ Software ต่างประเทศอยู่แล้วนะฮะเออเพราะว่าเอ่อเวลาขายขายไปทีเดียวแล้วจะต้องมาเสียเวลาปรับแต่งแต่ละรายเนี่ยโอ้โห Software เป็นต้นทุนมหาศาลเลยในการต้องมาปรับแต่งนะครับผมแต่ว่าของเรา
ครับ อืม ครับ ครับ
ปัญหาตรงนี้กลับกลายเป็นช่องทางให้เราสามารถที่จะเข้ามาทำ
จากช่องทางตรงนี้ครับทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมาก
อืม
นะฮะมันเป็นมันเป็น core process อย่างหนึ่งของระบบองค์กรธุรกิจทั่วๆไปคือไม่ว่าจะเป็นระบบการผลิตหรือระบบหน่วยงานอะไรก็ตามเนี่ยคุณสมชายจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกๆหน่วยงานต้องมีงานกระดาษงาน paper ทั้งนั้น
อ่าใช่
เยอะแยะมากน้อยตามลักษณะของธุรกิจ
ใครบอกว่าตอนนี้เป็น paperless เนี่ยไม่จริงเลย มันยิ่งยิ่งมีคอมพิวเตอร์มียิ่งมีอะไรยิ่งปริ้นยิ่งอะไรออกมากันอีกเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ ครับซึ่งก็น่าแปลกใจนะครับว่ายอดการผลิตและยอดการขายของ
นะครับผม
บริษัทที่ทำกระดาษเนี่ยเติบโตขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีนะฮะเราก็มาบ่นเรื่องโลกร้อนหรืออะไรต่างๆนะครับก็อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งซึ่งหลังจากนั้นที่ที่เราพยายามศึกษาตลาดแล้วความต้องการของลูกค้ามากขึ้นเนี่ย
อืม ครับครับ ครับ
เราพบว่าจริงๆแล้ว กระบวนการในแต่ละหน่วยงานเนี่ยเขามีความต้องการ ปลีกย่อยที่แตกต่างกันเราจะทำ
เช่นยังไงบ้างครับเช่นยังไงบ้างครับ
ระบบกระบวนการ workflow ของแต่ละ process แต่ละแผนกเขาไม่เหมือนกัน
ครับ
แผนกนี้จะต้องเดินผ่านไปทาง supervisor ก่อน
อืม
หรือว่าอาจจะต้องไป engineering ไป คิว เอ
ครับ
ไป purchase ไปนู่นไปนี่ต่างๆซึ่งการเดินทางเอกสารจะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นตัวตัว workflow หรือตัวระบบเนี่ย
อืม
มันจะต้องสามารถที่จะสร้างได้จริงๆแล้วในระบบของต่างประเทศเนี่ยเขาก็เขาสามารถจะ
อืม
config หรือสร้างได้นะครับแต่ว่าความการสร้างของระบบต่างประเทศเนี่ยมันมีความซับซ้อนและต้องใช้
ครับ
programming ต้องใช้โปรแกรมเมอร์นะฮะ
อืม
เราพยายามทำออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายๆ drag drop โดยผู้ใช้ที่ไม่จำเป็นต้องรู้
ครับ
ความรู้ทางด้าน Software เลยก็สามารถจะ drag drop และสร้าง
อืม
workflow ขึ้นมาได้
ครับจะเอาอันนี้ใส่เข้าไปใน workflow อันนั้นเอา supervisor ยัดมาใส่ตรงนี้เอาเลขานายมียัดใส่ไว้ตรงนี้ใส่ได้เองเลย
ครับ ครับประมาณนั้นอ่าฮะ
เออ นะครับ
ก็ เราเน้นการออกแบบระบบให้ใช้งานง่ายทั้งทั้ง
ครับ
ฝ่ายผู้ใช้งานแล้วก็ฝ่ายแอดมินผู้ดูแลระบบด้วย
อืม ครับ
เราก็จับจุดด้อยของระบบ workflow ต่างๆทั้งหลายเนี่ยเราจับมาประยุกต์แล้วก็มามาทำให้มันเกิดจุดเด่นของเราขึ้นมาอย่างเช่น workflow ของเราเป็นเจ้าแรกๆที่เราทำที่ที่รองรับระบบ role base แล้วก็เป็น person base
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยว role based person based เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อถึงตรงนั้น Software ตรงนี้ขึ้นมาส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่ทำเป็นแพ็กเกจใช่ไหมเราจะทำเป็น customize ให้กับลูกค้าหรือยังไงฮะ
เมื่อก่อนเราทำ customize หรือว่าเป็น tailor made ตามความต้องการของลูกค้าแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะจับเป็น
ครับ
Software แพ็กเกจละ
อืม
สิ่งที่เราทำเนี่ยคือเป็น Software แพ็กเกจนะครับซึ่งเราก็พยายามไป
ครับ
เปิดตลาดเมืองนอกแล้วก็แล้วก็เราก็ ได้รับ feedback มาพอสมควรแต่เดี๋ยวคงเอาไว้เดี๋ยวคุยอีกทีนะฮะ
ครับครับ
แล้วก็ไอ้ Product ตัวไปที่เราจะ launch มาก็เป็น Software package เช่นกันซึ่ง
Software แพ็กเกจตรงนี้เนี่ยเราให้ชื่อมันว่าอะไรครับ
ระบบของเราชื่อ Papyrus
Papyrus ครับ
ครับ
หลายคนอาจจะอ่านเหมือนผมนะผมอ่าน Papyrus
อ่าครับ
นะครับอ่านได้เหมือนเหมือนกันใช่ไหมครับเอิญ Papyrus นี่เป็นออกแนวยุโรปหรือว่าละตินนิดนึงครับ
ครับเหมือนกันครับเหมือนกัน เอ่อ อเมริกันอเมริกันอ่าครับ
นะครับ Papyrus นี่ก็จะออกเป็นอเมริกันนะครับผมส่วนว่ามีอะไรที่โดดเด่นมี
ครับ
role base มี people base มีจุดเด่นอะไรยังไงเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเราจะมาเจาะลึกลงรายละเอียดกัน